สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาแนะนำการเปลี่ยนกรองอากาศนะครับผมของ Toyota Revo ครับผมปี 2015 ครับผม เรา มาดูกรองใหม่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับผม กรองใหม่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม หากลูกค้าท่านใดหาซื้อไม่ได้ครับผมสั่ง Sandto ได้ครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง มาเรามาดูตำแหน่งกรองอากาศครับผม อยู่ด้านขวาของรถ วิธี เปิดก็จะมี 1 2 3 4 มีตัวกิ๊บล็อกอยู่ 4 จุดนะครับผม ดึงมาด้านหลังแบบนี้นะครับผม ดึงมาด้านหลัง แล้วก็ยกขึ้นนะครับผม แล้วก็ หยิบกรองออกมาได้เลย ครับผมดูสภาพนะครับผม ก็ยังดูดีอยู่นะครับผมแต่ว่า ดู ลายเส้นนะครับผมเริ่มมีการบิดมีการคดงอนี่ก็ถือว่า ได้เวลาเปลี่ยนนะครับผม เรามา ใส่ของใหม่ครับผม ของใหม่ใส่ทิศทางไหนก็ได้ครับผม ไม่มีมาร์คแล้วก็หยิบใส่ได้เลย ครับผม ใส่เข้าล็อกแล้วก็ ดึงขึ้นนะครับผม ล็อกกิ๊บ ให้ดึงขึ้นด้วยนิดหน่อยครับผมดึงขึ้นด้วยนิดหน่อยเพื่อ ช่วยให้มัน ล็อกได้ง่ายครับผมถ้าดันหน้าตรงๆเลยอาจจะหักได้ครับผม ด้านหลังก็ เหมือนกันครับผม ด้านหลังก็เหมือนกัน นี่ครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม ก็เป็นวิธี ใส่กรองอากาศครับผมของรถ Toyota Revo ปี 2015 นะครับผม ก็สามารถปฏิบัติตามวิธีการตาม Sandto ได้เลยนะครับผม ก็เป็นวิธีการทำงานนะครับผมซึ่งมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะครับผมผู้ที่ใช้รถ Toyota Revo นะครับผมหรือว่า ญาติพี่น้องของ ท่านผู้ชมนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ พวกเขาได้ดูได้เห็นวิธีการปฏิบัตินะครับผมก็จะได้ดูแลรถตัวเองได้ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับผม Sandto Shop ขอบคุณครับ